ต้นไม้ที่สวยงาม อันนี้ต้นพริก <laughs> ปลูกพริก ปลูกหมดทุกอย่าง ดู เยอะแยะมากมาย อันนี้ขาดปุ๋ยนะเนี่ย นี่ กล้วยไม้ สวยงาม มะละกอก็ได้กินลูกแล้วนะ นี่กองฟาง FC มาทำรถแล้วก็จะเอาไปทิ้ง ผมก็เลยบอกว่าถอยรถมาตรงนี้แล้วกัน เอามาทิ้งตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะเอามาห่อหุ้มโคน ห่อหุ้มโคนต้นไม้เพื่อจะรดน้ำ กวางเนี่ยมีประโยชน์มาก ทำไก่อบฟางก็ได้นะ มะละกอ โตบ้างตายบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา ดูแลไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ รดน้ำใส่ปุ๋ย นี่ เฮ้ย ออกมาแล้ว สวยงาม ก็ได้กินลูกเรื่อยๆแหละนะฮะ <coughs> มีเวลาก็รดน้ำใส่ปุ๋ยกันเข้าไป นี่ โอ้โห ลูกใหญ่เว้ยเฮ้ย นี่ เหมือนน้ำเต้าเลย พันธุ์อะไรวะเนี่ย <laughs> เหมือนลูกน้ำเต้าเลย ลูกเล็ก ปะติ๋วเดียวดูดิ ลูกน่ารักดิ เอ้ย ดกนะ ต้นแค่นี้กระแตมากเลยออกลูก นี่ก็เป็น มะม่วง ลูกสีม่วง ลูกสีม่วงนะ เนี่ย แปลกใจจริงๆ มันจะตายแล้ว มองดูมันไม่น่ารอดอะ เวลากิ่งก้านสาขามันร่วง แล้วก็เหมือนมันเป็นรา ใช่ป่ะ แล้วก็ลูกไม่มี ใบไม่ออกละ แต่ที่แน่ๆคือมะพร้าวเนี่ย น่าจะได้ครองราชอาณาจักร เนี่ย อย่างเงี้ย แลไม่น่าจะรอด ใบเบยไม่สวยละ อันนี้มะอึก มะอึก อันนี้มีมะอึกด้วยนะ ออกแล้ว ออกแล้ว มะอึกหรือมะเขือก็ไม่รู้ ดูจะพาชมสวนมะพร้าวดีกว่าเนี่ย มะพร้าวโตดีมากเลย เกือบ1 ปีแล้ว ถึงป่ะ ไม่ถึงอะ ประมาณเกือบแล้ว นี่ครับ มะพร้าวโตดีมาก อันนี้น่าจะเป็นโรค แต่ก็เลี้ยงมันไว้งั้นแหละ ก็อยากจะรู้ว่า มันจะออกลูกหรือเปล่า แต่ให้ดูอะไรนี่ <laughs> กล้วยเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่านกมาแย่งกินหมดแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เก็บเนาะ ก็เอาไว้ให้นกกินนะครับ แบ่งปันกัน ชาวโลก นกก็กินไป คนกินบ้าง คนกินจนกินไม่ไหวแล้ว <laughs> แบ่งนกกินบ้าง ไอ้นี่โตดีที่สุดเลยนะต้องบอกว่ามันไม่กลัวแดดมันไม่กลัวฝนเลย มันโตดีมากนะครับเป็นมะพร้าวที่เอามาจากบ้านผมเองนะครับ มะพร้าวที่บ้านเลยก็ พ่อเขาเอามาปลูกจากไหนก็ไม่รู้เป็นมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ปลูกที่บ้านเยอะแยะมากมาย ก็ออกลูกออกหลานมาผมก็เอาลูกมาเอามาปลูกที่นี่ เป็นมะพร้าวมาจากจังหวัดตราดนะนี่มะพร้าวจากบ้านผมเองเลย โตดีที่สุด ส่วนมะละกอก็โตบ้างตายบ้างนะฮะมันก็ ต้องรดน้ำกันไปนะครับ นี่ก็เริ่มจะมีลูกแล้ว กินกันไม่หวาดไม่ไหวแหละพูดง่ายๆนะ เนี่ยมะพร้าวโตดี เดี๋ยวอีกหน่อยนึงนะมุมนี้นะก็จะเป็นมุมของต้นมะพร้าว เพราะว่ามะละกอมันไม่ยืนต้นหรอกมัน ไม่นานมันก็ตายเนาะ เนี่ยแต่มะพร้าวเนี่ยมันยืนต้นอยู่ได้นู่นเนี่ย10 ปี20 ปี นี่กล้วยเอ้าเฮ้ย มีกล้วยนี่มีเยอะมากเลยนะดูเยอะมาก ด้านในนู่นก็มีนะ เยอะมาก นู่นเห็นนะ เยอะ นู่น เยอะ เยอะมาก เตี่ยเขาปลูกไว้เต็มไปหมดเลย มะพร้าวผมก็จะมี เดินรอบๆนะมะพร้าวมีเต็มไปหมดเลยตรงนี้ เดี๋ยวผมกะว่า <laughs> ถ้าเกิดในอนาคตเอ้ยคนสวนเว้ยคนสวนทำอะไรวะ โอ้โห โอ้โห ฟันต้นไม้ใหญ่เลยเว้ย กะว่าถ้าปลูกไอ้พวกที่เป็นมังคุดเอย ทุเรียนเอยถ้ามันไม่รอดขึ้นมานะ ตรงนี้คงจะเป็นสวนมะพร้าวแล้วแหละ ทีแรกวาดฝันไว้ว่า จะเป็นสวนทุเรียน แล้วว่าจะไม่รอดอะสวนทุเรียนนะครับเนี่ยมังคุด มันก็โตบ้างตายบ้างนะออกมาใหม่ๆก็มีนะยอดมัน นี่ต้นนี้มาจาก ชุมพรจากบ้านพี่ชาตรีพี่ชาตรีให้มา3ต้น4ต้น3ต้นหรือ4ต้นนี่แหละมองเท่งไปหมดแล้วเหลือต้นเดียวทีแรกก็คิดว่าจะมองเท่งเหมือนกันนะ สุดท้ายก็ไม่มองเท่ง นี่ รอดอ่ะพี่ชาตรีรอดรอดรอดได้กินใบแล้วเดี๋ยวไว้โตอีกหน่อยก่อนบำรุงอย่างดี ทุเรียนก็น่าจะเป็นรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าถ้าหมดรุ่นนี้แล้วก็คงไม่เอามาปลูกแล้ว เพราะว่าถ้าไม่โตนะ ไม่โตผมก็คิดว่าคงจะ ไม่ปลูกแล้วแหละพอยอมแพ้มัน ชลบุรีปลูกไม่ได้ <laughs> เอาปลูกไปฮะปลูกไปอย่างนี้แหละนะฮะ เราอยู่กันที่อู่ปริชาติพลอยนะครับอยู่กันที่อู่ปริชาติพลอยหลังนี้นะหลังที่2นะครับ หลังนี้กำลังต่อเสื้อเพากัน แล้วก็เราก็จะมี ต้นมะยมที่ซื้อมา อันนี้เขาเรียกต้นมะยมคู่นะ แถวบ้านเพื่อนๆมีเปล่าต้นมะยมคู่อ่ะ <laughs> เพื่อนๆบอกก็มึงปลูก2ต้นมึงก็เรียกต้นมะยมคู่ดิสวยนะแล้วก็ใบมันชุ่มดีใบมันเขียวดีนะครับ ผมว่าผมปลูกของเนี่ยมันโตง่ายนะแต่ว่าปลูกต้นทุเรียนมันไม่ยอมโตนะ แต่ว่าปลูกต้นพวกนี้โตง่ายเลย ไล่ไปเรื่อยๆนะต้นมะยมนะครับมะยมเนี่ยต้องอยู่หน้าอู่เขาบอกว่าคนจะได้นิยมชมชอบ แล้วก็มะนาวปลูกมาแล้ว4 เดือน5 เดือนลูกนี้ก็ประมาณ5 เดือนแล้วตั้งแต่ซื้อมาลูกปะต่อยหลอยทุกวันนี้ก็ยังลูกแค่นี้แหละยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย ว้าคนสวนไป น้องๆ 5:30แล้วเลิกงานได้แล้ว ทำโอเหรอได้ เฮ้ยเจอโทรศัพท์เว้ยเฮ้ย อ้าวเจอโทรศัพท์เว้ย โอ้โห iPhone 15 Pro Max วางยังกับ โนเกีย 3310 อันนี้ก็เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก อร่อย อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกอก มะกอกเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่รอดเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มแตกยอดออกมาแล้วเนี่ย เริ่มมีการแตกยอดแตกอะไรแล้วก็มีลูกอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 2 4 6 ลูกเนี่ยมีลูกอยู่แต่ไม่รู้มันจะรอดหรือมันจะโตหรือมันจะตายก็ยังมองไม่ออกเลยเนี่ยใบเหลืองอ้อยเนี่ย ส่วนต้นเงาะ ต้นเงาะอยู่ตรงนี้ ก็เหมือน ทรงตัว3 เดือนแล้วยังต้นขนาดนี้เนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรรากเขาไม่เดิน ทั้งที่รดน้ำก็ชุ่มฉ่ำดีก็ไม่โต อันนี้ก็เป็นแก้วมังกร แหมมีทุกอย่างเลยเว้ยแก้วมังกรนี่ก็ปักไปได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่แตกแขนงสักที ตะไคร้ สับปะรดของคุณตั้มเทวัน เอามาปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วปีหนึ่งแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยนะดูยังแค่เนี้ยสับปะรดอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาชมสวนหย่อมของผมนะฮะนี่ก็เป็น ต้น นี่จะเป็นต้นมะละกอแล้วก็จะมี นี่ก็จะเป็นใบ นี่มันเป็นเขาเรียกอะไร กะเพราใบกะเพราต้นกะเพรางอก เนี่ยสวนหย่อมๆเล็กๆทำสวนหย่อมๆแหมคนสวนคนนี้ขยันดีเว้ยแน่นอนเว้ยทำโอเดี๋ยวคืนนี้ทำโอพี่หน่อยนะ อันนี้ก็เป็นบะแคะบะเขือ บะแคะบะเขือนี่ <coughs> ลูกโคตรดกเลยดูดิ ลูกมันกินได้แล้วนะเนี่ยลูกเล็กปะติ๋วหลิวเนี่ยนะกินได้แล้วนะดูดิกรอบนะ เนี่ยแต่ว่าใบมันเหมือนว่ามัน ไม่แน่ใจว่าใบมันเป็นโรคอะไรหรือเปล่า ผมว่ามันก็ไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะถ้ามันสมบูรณ์ 100% นะมันจะต้องแบบ ใบมันจะต้องสภาพสวยมากกว่านี้ เนี่ยลูกมันเนี่ยดูดิ เฮ้ยลูกเยอะด้วยดูดิเยอะเลยอะดูดิ เฮ้ยกินได้แล้วหลายลูกแล้วเมื่อวานกินไป3 ลูกแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นกล้วย จะมีของคุณสารแล้วก็น้องชา เนี่ยแล้วก็ ของ น้องคิว เอามาให้เนี่ยเต็มไปหมดเลยก็ขอบคุณมากเลยนะครับนี่ดู มันไม่โตแต่มันก็ทรงตัวนะยอดมันก็ไม่ไหม้นะงวดที่แล้วปลูกกับยอดไหม้ทุเรียนนะ ไม่รู้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ซื้อมามั่วเลย เอาเถอะให้มันโตมาได้กินได้ช่างมันเถอะพันธุ์อะไรก็กินได้หมดอะอันนี้ก็ประมาณ ครึ่งค่อนเดือนแล้วเหมือนกันเนี่ย ก็คือยอดมันไม่ไปไหนอะ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ผู้เชี่ยวชาญมีใครรู้บ้าง ยอดมันไม่ออกอะ ยอดไม่ออกมันจะแห้งๆด้วยถ้ายอดตายก็เรียบร้อยแล้วผมก็บอกกันแล้วนะว่าถ้างวดนี้ทุเรียนตายหมดก็ไม่เอามาปลูกแล้วผมจะปลูกมะพร้าวแทนละ ทำเป็นสวนมะพร้าวดีกว่าปลูกง่ายที่สุดเลยแล้วก็รดน้ำหน่อยๆมันก็โต มังคุดก็ทรงตัว 5-6 เดือนแล้ว7 เดือนแล้วมั้ง <laughs> ต้นประติ๋วเดียวขึ้นมาคืบเดียว นะฮะเนี่ย โอ้ตรงนี้เดินแล้วโอเคไปทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวพาชม นี่ก็เหมือนกัน เนี่ยมันทรงตัวมันไม่โตนะแต่มันก็ไม่ตายรดน้ำมัน ก็ออกยอดออกอะไรมาก็โอเคนะ รากมันเดินแต่มันเดินช้ามันเหมือนว่ามันโตแต่มันโตช้าเขาถึงบอกว่า ต้น มังคุดเนี่ยโตช้ามากปลูกกว่าจะได้กินลูกอันนี้ก็เพิ่งปลูกไปเมื่อกี้นี่แหละเป็น ใบตอง มันหอมดีเอาไว้ต้มน้ำกิน แก้วมังกร อันนี้ก็ต้นที่น้องชามาให้เขาบอกต้นอะไรไม่รู้แต่ใบมันกินได้เนี่ย ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เหมือนกัน อากาศมันร้อนนะรดน้ำชุ่มฉ่ำแต่อากาศมันร้อนนะมันเหมือนมันไปไม่ค่อยรอดเนี่ย แต่ว่าชุดเนี้ยเนี่ยผมเอาน้ำเป็นน้ำบ่อรดนะฮะน้ำสระรดมันก็อยู่ได้นานนะก็ไม่ตายนะแต่ว่ารากมันยังเหมือนไม่เดินอ่ะ มันทรงๆตัวรากไม่เดิน อันนี้เป็นมะม่วงอกล่องโบราณ เขาออกลูกออกอะไรกันหมดแล้วออกช่อหมดแล้วที่นี่ยังไม่ออกเลยเนี่ย สงสัยว่า จะต้องลานกิ่งมันออกด้วยแล้วไงก็ไม่รู้นะ นี่มังคุดมังคุด ดู สวยนี่ดูยอด มันก็ต้นประมาณเมตรหนึ่งอ่ะเคย จำได้ว่าซื้อมาตอนแรกมันต้นขนาดเนี้ยทุกวันนี้มันต้นแค่นี้ <laughs> กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ ตอนนี้ผมก็เริ่มเผาป่าตรงนี้แล้วเมื่อวานเผาป่าหมดแล้วเดี๋ยวตรงนี้จะถล่มทำลายป่า แล้วก็เดี๋ยวเอาตะแกรงเหล็กอันนี้ออกก่อนทำลายป่าให้หมดแล้วก็จะเริ่มปลูกมะพร้าวแล้วเอามะพร้าวมาลง ผมว่าดินตรงนี้มันไม่โอเคเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องการปลูกไอ้พวก เงาะมังคุดลองกองอะไรนะทุเรียนเนี่ย <laughs> ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการปลูกมะพร้าวมากกว่า เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยปลูกตรงไหนมันก็โตอย่างเดียวเลย มีมะพร้าวกับต้นกล้วยนี่แหละก็คือ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายเลยมะพร้าวกับต้นกล้วยดูดิ น้ำก็ไม่ได้ลดอ่ะคุณดูแล้วกันเนี่ย ดูต้นกล้วย น้ำก็ไม่ได้ลดอ่ะดูเลยออกอันใหญ่โตมโหฬาร น้ำไม่ได้ลดเลยนะ เนี่ย ต้นใหญ่ใหญ่ ต้นกล้วยเยอะที่นี่ ว้า แน่นอนเว้ย
เอาไม่ถึงแล้วว่าข้างบนอะ
ต้องฟันเฉียงเฉียงฟันเฉียงเฉียงระวังมันดีดตา ฟันเฉียงเฉียงไงฟันเฉียงลงอ่ะเฉียงเฉียงอ่ะฟันเฉียงเฉียง ให้มันเฉียงเฉียงอ่ะฟันเฉียงเฉียงมันจะขาดง่ายฟันแบบเฉียงเฉียงอ่ะ ฟันตรงๆไม่ขาดต้องฟันเฉียงเฉียง ฟันเฉียงเฉียงงั้นอ่ะ อันนี้ต้นพริก พริกเนี่ยก็กิน ไม่หวาดไม่ไหว เนี่ย กินไม่หวาดไม่ไหวพริกเยอะมากที่นี่ อันนี้ก็จะเป็น ต้น ชะอม <laughs> ตอนเย็นเนี่ยต้นชะอมเนี่ยใบมันจะหุบนะใบมันจะ ฮะ ใบชะอมมาตอนเย็นมันจะหุบนะเนี่ยคุณดูนะฮะใบจะหุบแต่ถ้าตอนเช้ามัน จะบานใบมันจะเต็มนี่มองเห็นเต็มไปหมดเลยแต่ว่าตอนเย็นมามันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะหุบหุบ มันก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่งนะ ก็เหมือนกับต้นไม้เนี่ยเหมือนกันต้นไม้ต้นเนี้ยเหมือนกัน นะฮะเวลาที่ตอนเย็นเนี่ยเขาใบเขาจะหุบเห็นไหมฮะใบก็จะหุบ พอมันเหมือนมันจะนอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พอตอนกลางวันเนี่ยเช้ามาปุ๊บมันจะบานก็แปลกนะเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยนี่ก็เหมือนกันอาการเดียวกัน ใบมันหุบ เช้ามามันก็บานสงสัยมันหมดแดดมั้ง โอเคพามาเที่ยวสวนหย่อมเล็กๆของผมอันนี้ก็ของน้องชาที่เอามาให้มันก็ออกยอดนะ ยอดเล็กๆเนี่ย มียอดเล็กๆเหมือนกัน วิดีโอกล้องสู้ iPhone 15 ไม่ได้เว้ย iPhone 15 เขาชัดกว่านี่ๆอยู่นั่น iPhone 15 ใช่เปล่าก็ไม่รู้นะ เดาไปงั้นแหละ โอเค อันนี้ก็ต้นมะม่วง โตดีแล้วก็ดูดิ มีกระพงกระเพราขึ้นมางอกอยู่ตรงนี้ด้วย ถ้ารดน้ำเขาเนี่ยเขาจะโตดีมากเลยต้นมะม่วงก็โตเห็นไหม สวยงาม ใกล้ปีใหม่แล้ว เพื่อนๆจะไปเที่ยวไหนกันปีใหม่ หาที่เที่ยวกันดีกว่า